อย่ามายุ่งนะเพื่อน เฮ้ย เหมือนจะเป็นหัวกะโหลกหรือเปล่า เฮ้ย ยาวๆยาวๆได้เวลาเจ้าคอยาวอุ้ยลูกโป่งตัวพองรวมร่างร่างสุดท้ายเจ้าปีศาจเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำการตามหาซากฟอสซิลของเจ้า สิ่งมีชีวิตใต้น้ำตัวใหม่กันอีกแล้วนะแม่ได้แบบว่าตัวละนิดตัวละหน่อย ประกอบไม่ครบชิ้นส่วนสักที ก็ต้องค่อยๆสะสมกันไป แล้วก็ในวันนี้เราจะมาเปลี่ยนร่างเจ้าดิปโรโดคัสไดโนเสาร์ลูกโป่งของเราให้เป็นร่างสุดท้ายกันด้วยนี่สิ่งที่เราจะทำก็คือ นี่เลยทุกคน เราจะสำรวจที่เกาะปะการังที่ยังไม่ถูกสำรวจ เหลือเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง งั้นก็ไปกันเลยละกันนะคราวนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ย อุ้ยดินแบบว่าดำๆกันอีกแล้ว อุ้ย ตรงนี้มีซาก งั้นเราก็ลองหากันก่อน ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานี่นับว่าเป็นโอกาสที่ดี ฟรึบ น่าจะอยู่แถวนี้ครับผม เราก็จะหาให้ได้ เฮ้ย ไม่ใช่อีก แสดงว่าอยู่นี่หรือเปล่า ฟรึบ อยู่ด้านขวานี้แน่นอน เอาละเพื่อน ปรึบ เฮ้ย อยู่ขึ้นหรือบน <laughs> สักทีสิ ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย เจอแล้วเพื่อน โอ้โห ชิ้นสามเหลี่ยม โอเค ตอนนี้คนเริ่มจะเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบตามหา ตรงนี้มีอีกหนึ่งชิ้น ถ้าได้หัวกะโหลกนี่จะดีมาก เฮ้ย เหมือนจะเป็นชิ้นยาวๆ ขุดไปก่อน3ส่วนเลยละกัน อุ้ย ไม่รู้ว่ายาวขนาดไหน อุ้ย ยาวอยู่ คราวนี้ก็ขอขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้ จะมีหรือเปล่า ไม่มี งั้นก็ออกซ้ายมาทางนี้เลยละกันนะ ยังไม่เจออีก เฮ้ยชึบ ฟรึบ เฮ้ย ข้างบนมีอยู่ น่าจะถูกแบบว่าแย่งหรือเปล่า อยู่แถวนี้เพื่อน ดูสิ ฟราบ เฮ้ย เจอแล้ว โอ้โห ชิ้นอะไรเอ่ย ชิ้น โอ้โห ชิ้นสั้น แม่ไอเราก็ไม่รู้ ก็เลยขุดไปซะเยอะ <laughs> นี่ ตอนนี้ ฟรึบ ไม่เจอ ไม่มี เติมเงินเข้าไป แล้วก็รีบขุดหากันต่อครับผม แม่อยู่ริมๆนี่ก็ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเอ่ย นี่ลงมานิดนึง แถวนี้นี่ยังไม่เจอสัญญาณ อุ๊ย ตรงนี้มีแบบอยู่ใกล้ เฮ้ย ฟราบ แสดงว่าอยู่นี่แน่เลยเพื่อน อย่ามาแย่งฉัน เอ้ย เอ้ย โอ้โหย ใครจะได้ ขอโทษ <laughs> แย่งกันแบบกระจุยกระจายต้องขอโทษกันด้วยนะทุกคน หัวกะโหลกเหมือนจะยังไม่ออก อาจจะอยู่บริเวณทางด้านขวา เฮ้ย หรือเปล่าเอ่ย ดูสิ ยังไม่เจอยังไม่เจอ เอ้ยอยู่ไหน หัวกะโหลกของเจ้าตัวนี้น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลย มา ค่อยๆขุดหาผม ทำไมยังไม่เจออีกนะขวาบนนี่ค่อนข้างจะไม่มีใครตามหาผมฟรึบมีอยู่สัญญาณ เฮ้ยแสดงว่าอยู่แถวนี้เพราะว่าสัญญาณบอกอยู่2จุดฟรึบไม่มีอย่างนั้นเหรอแปลกจริงๆเลยนะ ดูสิ เฮ้ยกว้างๆครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ยฟราบไม่ใช่ทำไมสัญญาณมันแปลกๆแม่หาไม่เจอสักที ปรึบ ใกล้ๆแถวนี้ เติมเงิน ดูสิเจอแล้วเพื่อน แล้วก็ฝั่งนี้นี่เหมือนจะมีอีกหนึ่ง ลองตามหาฟราบปรึบ นี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ อย่ามายุ่งนะเพื่อนเฮ้ยเหมือนจะเป็นหัวกะโหลกหรือเปล่า เฮ้ยยาวๆยาวๆมาเลยเพื่อนหัวกะโหลกตัวอะไร ได้มาแล้วโอ้โห ได้หัวกะโหลกของเจ้าตัวนี้คราวนี้ก็ไม่ต้องแบบว่าดิ้นรนตามหาอะไรมาก <laughs> มากลับกันก่อนแล้วก็เอาเงินที่เราเก็บปึ๊บ มีเงินตรงนี้อีกโอ้โหไดโนเสาร์มันหนีเจอแล้วเพื่อน ได้มาอีก 40,000 โคตรดีตามหาเพิ่มสิเราขุดได้มาประมาณ6ชิ้นอุ้ยเรียกได้ว่าขุดกันแบบแม่บ้าคลั่งกันเลยทีเดียว <laughs> แทบไม่รู้ว่าจะขุดตรงไหนแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ ดูสิ อุ้ยเอ้ยไม่เจอสัญญาณสักจุดแล้วตรงนี้ละเพื่อน ฟราบสงสัยต้องพอก่อนตัวที่เราขุดมาได้นี่ต้องมาดูนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวซ้ายบนดูสิเฮ้ยนี่มันดูก็รู้เลยว่าเป็นเจ้าแม่ปลาโลมาโบราณเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเจ้าตัวนี้แป๊บหนึ่งนะน่าจะชื่ออิกทิโอซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลนะครับผมที่หน้าตาเหมือนกับเจ้าปลาโลมาชื่อของมันความหมายก็คือกิ้งก่าอิกทิโอซอรัสอาศัยอยู่ในยุคจูราสสิกมีความยาวประมาณ2เมตรชอบกินปลาและก็พวกปลาหมึกเป็นอาหาร ขาดชิ้นส่วนอีกค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนร่างเจ้าดิปโรโดคัสกันเลยดีกว่านี่ดิปโรโดคัสของเราแม่เจ้าลูกโป่งกำลังจะเป็นร่างสุดท้ายรวมร่างกันก่อนเพื่อน แม่ยิ่งรวมร่างยิ่งแก๊สเยอะ <laughs> เอาละร่างที่5มาแล้วจ้า อุ้ยมัดลูกโป่งให้ดีๆนะเดี๋ยวลมรั่วได้เวลาเจ้าคอยาวอุ้ยลูกโป่งตัวพองรวมร่างร่างสุดท้ายเจ้าปีศาจเฮ้ยปีศาจอะไรวะเนี่ยหน้าตาสุดๆ โอ้โหกำลังน่ารักอยู่ดีๆกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีทรงผมแล้วก็ปากของมันนี่ อย่างกับไว้กลืนกินพวกไดโนเสาร์ตัวอื่นหนามของมันก็น่ากลัวแม่หางของมันก็อย่างกับพวกยมทูตเราก็มาดูพลังเจ้านี่กันสักนิดหนึ่งนะนี่ไงร่างสุดท้ายเลือด336 ก็เยอะขึ้นมานิดหนึ่ง Attack เจ้าตัวนี้จำได้ว่าไม่ค่อยเยอะ 53 Defense โคตรน้อย Speed นี่น้อยสุดๆ ใช้แบบว่าอุ้ยเสริมทัพได้อยู่นะตัวนี้แม่แต่ไม่ใช่ตัวหลักในการจู่โจม แล้วก็ยังเหลือเจ้าพาราซอนะครับผมยังไม่ร่างสุดท้ายแล้วก็กระโดดมาเป็นเจ้าบราคิโอซอรัสอโลซอรัส อีกหลายตัวที่ยังไม่เป็นร่างสุดท้ายอีกพี่อ่ะนี่เลยเพื่อนเจ้าลูกโป่งยักษ์โอ้โห หน้าตามันแบบ <laughs> แม่โยกทีที่ปากอ้าครับผมไดโนเสาร์ที่หน้าตาเหมือนมนุษย์ยุคหินแล้วก็ตอนนี้เจ้านกปีศาจของเรานั้นแม่เดี๋ยวจะเร่งการฝึกแล้วก็นำมาต่อสู้คู่กับเจ้าดิปโรโดคัสมาเลยเพื่อนตายังเหลือกโอ้โห attack เพิ่มไปตั้ง12อยู่ด้านบนวิ attack 112ครับผมแล้วก็เจ้า นี่มาอยู่ที่ตรงนี้เจ้าลูกโป่ง ก็โหดใช้ได้อยู่ลองลุยดูซิลูกโป่งปีศาจโอ้โห คู่ต่อสู้ แม่น่าจะชนะได้หรือเปล่าเอ่ยฟรึบ27ฟรึบ51ทนทานหน่อยเพื่อนงับโอ้โหเขี้ยวของเจ้าตัวนี้แม่ไม่ค่อยแหลมคม damage ก็เลยไม่เยอะ ว้าวโดนเข้าไป82อุ้ยกระอักเลือด นายต้อง critical แล้วเพื่อน ทำไมกดคียาก เอ้ยแล้ว fail อะไร เพื่อนดีๆหน่อย มาคราวนี้ฟรึบ42ฟรับ เฮ้ย64ได้อยู่ได้อยู่อะโจ ใครจะอยู่ใครจะไปเพื่อนฟรึบ42ฟรับ27ว้ายโคตรแรง speed ตัวนี้ก็อย่างน้อย คราวนี้ป้องกันสักนิดหนึ่ง30แล้วก็โจมตีโบรไม่ตายเอ้ยกำจัดตัวโหดไปแล้วหนึ่ง มาฟรับ42ฟรับ66น่าจะตายเอือ แล้วก็เจ้านกของเรา อุ้ยกดให้มันยาก อะไรขนาดนั้น94 ขนาดกดเกตพลาดไป2เกตแม่ยังแรงขนาดนี้เอ้ยจึ๊บ โคตรแรงเป็นร้อย ตัวนี้นี่มันแรงเกิน แม่ฝึกฝนมานี่ใครก็ต้องเกรงกลัวตลอดดูสิ โจเข้าไป98สังหารโหดตัวนี้นี่เหมาะแก่การแข่งขันจริงๆนี่ต้องคู่นี้โหดที่สุดโอ้ยเนี่ยมันตัวที่เรายังไม่เคยได้น่าจะเป็นเจ้าคาโนทอรัสเอ้ยฟรึบ ว้าวโคตรโหดโอ้โหเกต3 เกต169 damage ที่แรงที่สุดในโลก ไม่เคยโจมตีแรงขนาดนี้มาก่อนเลยเพื่อน อุ้ยแรงเกิน มา กระโดดกระทืบคราวนี้นี่ฟรึบแล้วก็ป้องกันละกัน นี่ ป้องกันหน่อยเพื่อน แล้วก็ขยี้ เจ้านี่เลือดมันเยอะเพราะฉะนั้น ต้องลดเลือดให้ได้เยอะที่สุด ว้าว82โอ้โหโดนไปก่อน85 damage แรง คราวนี้ไม่ต้องป้องกันก็ได้เพื่อนน่าจะไม่ critical หรือเปล่า นี่ไม่ cri ยังมีโอกาสรอดชีวิตอุ้ย คราวนี้นี่แม่เจ้านี่สุด แบกจริงๆมาเป็นร้อยครับผมแต่ไม่ได้โจมตี ไม่เป็นไรเจ้านี่จะมาเผด็จศึกให้ นี่74อุ้ยเลือดอย่างต่าง แม่เล่นแบบขำๆชิวๆก็น่าจะชนะอุ๊ย เฮ้ยขำเกิน <laughs> ดีๆดีๆ นี่เล่นดีๆเพื่อนอย่าประมาท มา72อุ้ย48เจ้านี่นี่เน้นป้องกันเฉย เดี๋ยวก็โดน ไม่รอดหรอก มาเราก็จะทุ่มให้กับการจู่โจมครั้งนี้โอ้โห98ไปสิแม่ยังตกใจกับการ critical ของเจ้านกปีศาจอยู่เลย <laughs> ตอนนี้นะครับผมแม่เจ้าหัวหงอนพาราซอร์เดี๋ยวเราก็คงต้องอัปเกรดให้เป็นร่างสุดท้าย จะได้แบบว่าตามตัวอื่นได้ทันเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการขุดหาฟอสซิลในวันนี้ก็เรียกได้ว่าแม่น่าตื่นเต้นได้เห็นแบบว่าเจ้าปลาโลมาที่โคตรโชคดีขุดได้หัวกะโหลกของมันด้วยแล้วก็เจ้าไดโนเสาร์ลูกโป่งปีศาจของเราเก่งกาจไหมทุกคนไม่ค่อยเก่งใช่ไหม อาจจะต้องนำไปฝึกฝนมาเพิ่มในคราวหน้านะครับผมเราก็จะได้ขุดที่ม้ายูนิคอร์นกันอีกแล้วล่ะและอีก6วันก็จะมาตามหากระดูกของเจ้ามังกรวาเวลเพื่อผ่าน quest นี้กันให้ได้เราจะได้ไปขุดในที่ secret กันสักทีนะต้องมีเลเวล2เจ้าวาเวล dragon ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆเปลี่ยนร่างกันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ